สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวไฟฉาย budget นะครับ แต่ว่าแสงโคตรแรงเลย ตัวนี้เหมือนจะเคยรีวิวในช่องไปแล้วด้วยนะครับ นี่คือ FireFlyLite นะครับ E07 E07 นะครับ E07 3 ตัวนี้สั่งจากคุณธนกรนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ใน description ใน pin comment ราคาจำหน่ายจำไม่ค่อยได้ด้วยว่ากี่บาท น่าจะ 1,700 กว่าบาทหรือว่ายังไงนะครับไม่ทราบข้อมูลจำไม่ได้เพราะว่าสั่งไปนานเป็นเดือนๆแล้วไม่มีเวลาว่างรีวิวเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ เจ้าตัว 3 ตัวนี้มันมีอะไรน่าสนใจ Open Box มาเลยนะครับ ทั้ง 3 ตัวจะมีอะไรมาบ้างนะครับ จะมีเลนส์ Bead Surface หรือว่า Honeycomb เป็นเลนส์กระจายนะครับ อันนี้คือแสงกระจายจัดๆเลยเป็นโพลีคาร์บอเนตเป็นแผ่นแป้นไว้ใส่หน้าเลนส์ มีสายคล้องมือเซตสีดำ spare O-ring ให้มาเป็นสีขาวขุ่นนะครับ น่าจะ 3 วงด้วยกันเป็นเซต แล้วก็จะมี Pocket Clip เป็นสเตนเลส carabiner ที่เป็นนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็น card แนะนำ UI การใช้งานซึ่งแน่นอนนะครับ อันนี้เป็น Anduril แน่นอน แล้วก็จะมี grease หรือเป็นซิลิโคน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาแถมมาให้เลยในเซตมันหรือว่าคนขายเขาแถมมาให้ ซึ่งผมมีไอ้แบบเนี้ยหลายตัวแล้วนะครับ แต่บางกล่องก็ไม่มีผมน่าจะเอาออกไป ส่วนสายพวกนี้นะครับ น่าจะเป็นคนขายเนี่ยเขาทำนะครับ ผมก็ดูท่าทางมันไม่น่าจะแถมหรอก หมายถึงว่าคือบริษัทไม่น่าจะทำ เพราะอันนี้เป็นเชือกพาราคอร์ดแท้นะครับของ ARM ของAmerican Rope Manufacturer นะครับ ของดีเลยแหละ นี่คือพาราคอร์ดแท้ๆนะครับ แล้วก็ตัว body ก็จะมี 3 สี 4 สีด้วยกัน แต่ผมสั่งมาเป็นแดง สี dark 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 blue นะครับ แล้วก็จะเป็นสี brown เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดู เอาละครับ เจ้าไฟฉาย E07 ในเวอร์ชันนี้นะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชันปรับปรุงใหม่จาก E07 เดิมนะ จะมีท่อที่ยาวขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แสงกับ LED ที่เปลี่ยนไป แล้วก็ท้ายแม่เหล็กที่แรงนะครับ สามารถจะดูด เจ้าไฟฉายอีกตัวหนึ่งแบบนี้เลยนะครับ มีแบตอยู่ข้างในก็หนักๆก็ดูดได้นะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่นะครับ เป็นสี dark gray dark blue นะครับ dark gray dark blue หรือว่า navy blue ซึ่งค่อนข้างที่จะดู หล่อดีนะ สวยดีนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีแชมเปญหรือว่าเป็น tan หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ นี่เป็น red สีดำก็มีนะครับ ถ้าจำไม่ผิด แต่ผมไม่ได้สั่งมาเพราะว่าเบื่อแล้วนะครับ มีไฟฉายสีดำเยอะแล้ว นี่นะครับ มันดูดกันเองเพราะมันเป็นแม่เหล็กแบบนี้ แต่ 2 ตัวนี้มันผลักกันนะครับ ก็ ตัวไฟฉายเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ anodize เป็นสีต่างๆ แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็แสงจะมีให้เลือกหลายแบบด้วย จะมีทั้ง 4,000 เคลวินคือออกส้มๆ เหลืองๆ เลย แล้ว 5,000 เคลวินคือเหลืองน้อยๆ นะครับ แล้วก็จะมี 6,500 หรือ 6,800 หรืออะไรเนี่ย ก็คืออันนี้ก็จะขาวเลยนะ แต่ผมไม่ได้สั่งตัวแสงขาวมาเลยนะครับ ส่วนของ bezel ทั้ง 3 ตัวนี้เป็น stainless steel ขอบแบบนี้นะครับ เรียบๆ เงาๆ งานเก็บดีอยู่ แล้วก็ตัวของ LED ข้างในนะครับ จะมี LED ด้วยกันหลายแบบเลย โดยตัวที่เป็น หลักๆก็จะเป็น Luminous SST 40 นะครับ 40 หรือ 20 นะครับ แล้วก็จะมีพวก Nichia อะไรแบบนี้ด้วยมั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนกระจกด้านหน้าเป็นแก้ว Temper Glass ไม่ได้เคลือบ Anti Reflect Coat นะครับ แต่ว่าจะมีชั้นด้านในที่เป็น Polycarbonate เป็น TIR lens นะครับ กระจายอยู่ ซึ่งอันนี้จะมี LED ในเวอร์ชั่นที่เป็น แสงกระจายนะครับ อยู่ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะครับ จะมีแวดล้อมอยู่ 6 นะครับ แล้วก็อยู่ตรงกลางอีก 1 แสงก็ตัวนี้น่าจะเป็น warm light แหละ อันนี้น่าจะเป็น natural white นะครับ สังเกตดูว่าจะเหลืองๆ แต่นี้ออกส้มเลยนะข้างใน จะต่างกันอยู่ แสงกระจายนะครับ ไม่ใช่ไฟฉายพุ่ง ส่วนสวิตช์นะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านข้าง ซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งสวิตช์ปิดเปิดและปรับโหมด เป็น indicator นะครับ บอกด้วยนะครับว่าใช้โหมดอะไรอยู่ แล้วชื่อรุ่นก็คือ E07 นะครับ หรือว่า E07 E07 ร่องระบายความร้อนมีอยู่รอบเลย แล้วก็ลึก มีรูร้อยระยะบริเวณคอไฟฉาย สวิตช์เป็นยางขุ่นๆนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัว ชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อนะครับ บอกอยู่ใต้สวิตช์ตรงนี้ ส่วนลายกันลื่น body ก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ คลิปให้มาในเซตด้วยสามารถจะติดตั้งเป็น bezel down เท่านั้นนะครับ bezel up ไม่ได้ เป็นย้ายตำแหน่งได้ถอดออกได้นะครับ คลิปสเตนเลส ส่วนท้ายก็จะเป็น serial number พร้อมกับแม่เหล็กที่แรงมากนะครับ สามารถจะดูด ติดกันแบบนี้เป็นกระบองได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้คือแม่เหล็กมันดันกับคนอื่นนะมันก็เลยดูดกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ดูดนี่ดูดกับตัวนี้ได้นะครับ ก็เท่ดีนะครับ เป็นกระบองนะครับแบบนี้ ขอแจมด้วยคนนะครับสามเส้าเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของเจ้าไฟฉายตัวนี้ คราวนี้จะลองรีวิวเจ้าตัวไหนก่อน ผมชอบตัวสีน้ำเงินจังเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หัวไฟฉายถอดออกจากตัวได้ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นเลย เกลียว เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่ามันเป็นเกลียวยังไง มีสปริงโหลดทำบายพาสมาแล้วนะครับ เกลียวหล่อลื่นมาแล้ว แล้วมี O-ring ค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ตัวนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องใช้แบตเตอรี่ 21700 ที่มีก้อนความยาวไม่เยอะนะครับ อย่างเช่นพวกนี้นะครับ สั้นๆ หัวแบนอะไรแบบนี้ เพราะว่ามีสปริงโหลดมาแล้วนะครับ ใส่แบตเตอรี่ลงไปแล้วลอง test ดู คือถ้ามันจมในท่อแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนค่าแสงนะครับ น่าจะอยู่ที่หลายพันลูเมนเลยแหละ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ประมาณ 6,000 ลูเมนขึ้นหรือเปล่านะ ไม่ผิดนะครับ แสงแรงแบบนั้นเลย ทันทีที่ใส่แบตเข้าไปจะมีแสงวาบขึ้นมาหน้าเลนส์นะครับ เมื่อขันท่อแบตเตอรี่แล้วมัน contact กันนะครับ ท้ายก็สามารถที่จะคลาย contact เพื่อป้องกันไฟฉายลั่นด้วยการคลายท้ายนะครับ ขันสุดก็ติด หรือว่าจะคลายหัวก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลย ผมก็นิยมจะ lockout นะครับ หรือว่าตัดไฟด้วยการใช้ mechanic lock มากกว่าจะเป็น electronic lock ซึ่งแบบหลายๆคนจะชอบล็อกด้วยปุ่มอะไรเงี้ย แล้วว่าใช้งานจริงๆมันจะงงนะครับ เพราะว่า ตื่นเต้นอะรีบอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะเอ้าไฟฉายพังหรือเปล่า แบตหมดไหมอะไรไหมเนี่ยจะงงนะครับ ก็เลยใช้วิธีคลายฝาท้ายเพื่อตัดไฟชัวร์กว่านะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้าง ท้ายเป็นยังไงนะครับ ท้ายก็เป็นเกลียวแบบนี้เหมือนกัน มี contact เหมือนกัน แล้วก็ลอง test ดู ถ้าใช้แบต 217 หัวนูนเนี่ย ปิดไม่สุดนะครับ ปิดไม่ลง คือเขาบังคับเลยว่าต้องใช้แบตหัวแบนนะครับ ก้อนสั้นๆ เพราะว่า มันจ่ายกระแสไม่มีตัดนะครับ แต่ถ้าเป็นแบตที่มีวงจรมันจะตัด เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องออกแบบมาให้ใช้ท่อค่อนข้างสั้นนะครับ ใช้แบตสั้นๆหน่อย สำหรับ UI นะครับ นี่เป็น Anduril เพราะฉะนั้นไม่ง่ายเลยนะครับ ที่จะอธิบายให้จบเร็วๆ แล้วก็ไม่งงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู UI กัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลนส์ตัวหนึ่งเป็น แสงกระจายกระจายก่อนแล้วกัน น่าจะเปลี่ยนตัวสีน้ำตาลนะครับ ลองถอดดูก็คือถอดเจ้า bezel ring นี้ออกนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ค่อนข้างแน่นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ทันทีที่ถอด bezel ring ออกก็จะเห็นว่ามี gasket หรือว่ายางกันน้ำนะครับอยู่ด้านหน้า แล้วก็วางเจ้าตัวเลนส์แบบนี้ไว้ แล้วก็หยิบ ชิ้นเลนส์นะครับที่เขาให้มานี้เป็นเลนส์กระจายเยอะๆจัดๆเลยนะครับ แบบนี้นะ แล้วเราก็หยิบเจ้าชิ้นเลนส์เดิมออกนะครับ จะเห็นข้างในจะมี circuit board พร้อมกับ LED นะครับ น่าจะเป็น Luminus SST20 นะครับตัวนี้ แล้วเราก็วางเจ้าเลนส์ตัวใหม่ลงไป หรือจะไม่วางก็ได้นะ ใช้เป็นแบบกระจายกระจาย เดี๋ยวเราลองเปิดดูก็ได้นะครับว่าแสงมันจะเป็นยังไงเมื่อเปิดใช้งานนี้มี auxiliary ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ยังไม่ได้กดเปิดเลย แต่ถ้าเปิดปุ๊บ ก็จะกระจายแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีหน้าเลนส์ไม่มีเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ ผมจะลอง ปิด วางเจ้าตัวเลนส์นี้ลงไปนะครับ ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ แล้วเดี๋ยวจะใส่ ตัว bezel นะครับ กลับเข้าไป ค่อยๆปิด ระวังกระจกมันแตกนะครับ ถ้าปิดผิดจังหวะ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับที่รีวิว เจ้าตัวของ นะครับสีแดงก็แบบนี้นะครับ จะมีไฟ LED ติดอยู่ตลอดเวลาทั้งที่ปุ่มนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดู นี่นะครับ ติดที่ปุ่มอยู่ตลอดเวลาเมื่อใช้แบตเตอรี่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมี auxiliary หรือไฟเสริมเนี่ยติดอยู่ตลอดด้วยเป็นสีออกฟ้าอ่อนๆนะครับ สวยดีนะครับ แบบนี้ก็ทำให้ไฟดู พรีเมียมขึ้นดูแบบ ดู 1790 อ่ะ มันก็ได้ขนาดนี้ก็โอแล้วนะครับ มันเป็นแสงใช้งานตลอดเวลาเลย UI นะครับ มาดู UI กันเลย กดใช้งานลอง test ตัวสีฟ้าดีกว่า ชอบตัวสีฟ้าจังเลย UI นะครับ การใช้งานของ Anduril ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ตั้งใจฟังดีๆ ตั้งใจดูดีๆ นะครับ เปิดปิดไฟฉายนะครับ คลิก 1 ครั้งเพื่อเปิดแสงล่าสุด Memory ที่ใช้งาน คลิกอีกครั้งนะครับ เพื่อปิด อันนี้จะเป็นการเปิด Auxiliary อยู่นะครับ มันก็จะติดอย่างเงี้ยตลอดเวลา แต่ Auxiliary นี้ปิดได้ด้วยนะครับ อันนี้คือกินไฟอยู่นะ แต่ว่าคือไฟฉายไม่ได้เปิดนะครับ ไฟปุ่มติด เพราะว่าจะได้หาในที่มืดได้ง่าย ไฟด้านหน้าติดสว่างให้เป็น ambient นะครับ แสงสว่างขนาดไหนได้นะครับ ก็ประมาณเนี้ยใกล้ๆนะ ออกฟ้าๆขาวๆหน่อย ซึ่งก็ดูเหมือนน้ำแข็งอ่ะ เหมือนไอซ์นะครับ คลิกเปิด คลิกปิดนะครับ เปิดแล้วต้องการปรับความสว่างกดสวิตช์ค้างนะครับ แสงก็จะค่อยๆเพิ่มความสว่างขึ้นจนถึงสุด แล้วมันก็จะ blink นะครับ บ่อยแล้วกดก็จะเป็นการหรี่แสงลงตามระดับที่เราต้องการนะครับ จะเอาขึ้นหรือว่าจะเอาลงแบบนี้ค่อนข้างเร็วนะครับ double click นะครับ from off ก็จะเป็นการพาไปสู่โหมดสูงสุดนะครับ เทอร์โบนะครับ แรงมากเลยนะครับ อุ้ยร้อน นะครับ triple click 1 2 3 อันนี้จะเป็นการเช็คนะครับ แบตเตอรี่หรือว่าอะไรของเขานะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ เรื่องพวกนี้เพราะว่ามัน ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบไม่รู้ทำมาทำไมนะครับ 4 คลิกนะครับ 1 2 3 4 อันนี้จะเป็นการ blink ขึ้นมา แล้วเราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ไฟฉายอยู่ในสถานะ lock out แบบอิเล็กทรอนิกส์ ไฟจะเต้นแบบนี้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเปิด auxiliary อยู่วาบดับวาบดับเบาแรงเบาแรงแบบนี้ ปุ่มนะครับไม่สามารถจะใช้งานได้แม้จะมีไฟติดอยู่ก็ตามนะ มีไฟนะครับ แต่ว่ากดแล้วไฟจะไม่เปิด อันนี้เป็นการล็อกแบบอิเล็กทรอนิกส์ล็อกคือใช้กลไกไฟฉายวงจรนะครับล็อกอยู่ กดค้างก็จะติดแค่ระดับ low low เท่านั้นนะครับ ไฟฉายไม่ลั่นแล้ว วิธีจะออกก็คือ 4 คลิกเหมือนเดิมครับ 1 2 3 4 คราวนี้ไฟฉายก็จะกลับมาใช้งานปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานปกตินะครับ ตะกี้ 4 คลิก 5 คลิกนะครับ ก็จะเป็นการเปิด momentary on แบบ tactical momentary on นะครับ อันนี้คือคลิกเปิด คลิกปิดใช่ไหมครับ ลองดูเนาะ เนี่ยครับ คลิกเปิด คลิกปิด 5 คลิกนะครับ 1 2 3 4 5 ไฟฉายจะเป็น momentary เท่านั้นนะครับ เหมือน tactical switch แต่ติดปล่อยดับปล่อยมือเมื่อไหร่ก็ ไฟฉายก็ดับเมื่อนั้นนะครับ จะยกเลิกก็คือคลายฝาท้ายตัดไฟนะครับ แล้วขันเข้าไปใหม่โหมดนี้ก็จะยกเลิกไปแล้วนะครับ 6 คลิกนะครับ ไฟ off นะครับ 1 2 3 4 5 6 อันนี้จะเป็นการเลือกปิดนะครับ auxiliary สีฟ้ากับที่ปุ่ม ปุ่มนี้ก็จะเป็นติดแค่ 2 ดวงนะครับ มันจะมีติด 4 ดวง อันนี้คือติดที่ปุ่มอย่างเดียว แต่ด้านหน้าไม่มีแล้วนะครับ กด 6 คลิกเหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 5 6 blink มา อันนี้จะเป็นการเปิด auxiliary 1 2 3 4 5 6 อันนี้ก็เปิดนะครับ แต่เป็นปิด เปิดกับปิด auxiliary โทษทีนะครับ เปิดปิด auxiliary นะครับ ตามความต้องการเราอยากได้หรือไม่อยากได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 ก็ประมาณนี้นี่นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ บางรุ่นเนี่ยเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ แต่รุ่นนี้ไม่ได้นะครับ แค่เปิดกับปิดประมาณนี้ เต้นไม่เต้นอะไรประมาณนี้1 2เดี๋ยวนะครับ กดผิด 1 2 3 4 5 6 ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการปรับเข้าสู่โหมดพิเศษนะครับ การเข้า strobe หรือว่าการปรับโหมดความสว่างเป็นแบบอันนี้คือจะสังเกตดูว่าไฟจะเป็น step นะครับเวลาเปิดปิดขึ้นลงเงี้ยนะครับถ้าต้องการให้เป็น smooth ramping ได้ไหม ไฟเปิดอยู่กด 3 คลิกนะครับ 1 2 3 คราวนี้ไฟจะกลายเป็น smooth ramping แล้วนะครับ ไม่เป็น step แล้ว ก็แล้วแต่ชอบนะครับ 1 2 3 ก็จะเป็น step อีก ตอนที่ไฟเปิดอยู่นะครับ โอเค คราวนี้มาดูโหมด strobe บ้างนะครับ โอเค ใช้เจ้าตัวสีแดง test strobe บ้างนะครับ strobe ทำแบบนี้นะครับ กดไฟปิดอยู่นะครับ อันนี้ผม off นะ off แต่ auxiliary มันติดนะครับ กด 1 2 แล้วครั้งที่ 3 กดค้างนะครับ 1 2 3 ไฟจะติดมาที่โหมดแรก อันนี้คือ candle light เป็นการเลียนแบบการเกิดลมกระพือของแสงเทียนนะครับ สังเกตดูว่าแสงมันจะระเรื่อระเรื่อคล้ายๆแสงเทียนอ่ะนะครับ เหมือนเทียนที่โดนลมพัดนะครับ แล้วถ้าเกิดเราลองกดสวิตช์เพื่อเพิ่มความสว่าง ก็จะเป็นแสงเทียนที่แรงขึ้น หรือว่าจะหรี่ความสว่างนะครับ ได้เหมือนแสงไฟปกติเลย เพียงแต่ว่าโหมดนี้จะเป็นโหมดกระพริบ แสงเทียนเหมือนไฟมันช็อตนะครับ มันเสียแต่มันไม่ได้เสียนะครับ แล้วก็กดสวิตช์นะครับค้างเพื่อเปิดเพิ่มแสงลดแสง กด double click นะครับ จะข้ามไปสู่โหมดที่เรียกว่า bicycle flash โหมดนี้จะเรียกว่าโหมดที่ใช้งานกับจักรยาน มันจะกระพือคล้ายๆแสงกระสือนะครับปึ๊บปึ๊บเหมือนชีพจรตึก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 สามารถจะเพิ่มความสว่างหรือว่าลดความสว่างได้ด้วยการกดแช่นะครับ เหมือนกันนะกระพือ double click อีก อันนี้จะเป็น EDM นะครับ Party ก็คือเป็นแสงกระพริบเหมือนอยู่ในปาร์ตี้เลยนะครับ เพิ่มความสว่างก็จะกระพริบน้อยนะครับ ถ้าลดความสว่างก็จะกระพริบเยอะประมาณนี้ double click อีก อันนี้จะเป็น tactical strobe โอ้แสบตามาก แล้วก็ double click อีก โหมดนี้จะเรียกว่าโหมด Thunder Lightning Storm เป็นการจำลองการเกิดปรากฏการณ์แสงฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับ จะติดบ้างดับบ้างเบาบ้างแรงบ้าง เหมือนไฟเสีย แต่มันไม่ได้เสียนะครับ เราสามารถจะเพิ่ม ความสว่างได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ มันจะแวบแวบแป๊บแป๊บแบบเนี้ยอย่างเงี้ยครับ ติดบ้างดับบ้างครับจำลองการเกิดฟ้าแลบฟ้าร้อง ซึ่งมันก็จะดูเหมือนไฟเสีย แต่มันไม่ได้เสียนะ มันใช้งานได้อยู่นะครับ อันนี้คือเป็นของเขา แล้วก็โหมดนี้สามารถจะเมมด้วยนะ ได้นะครับ ถ้าใครต้องการกด 5 คลิก 1 2 3 4 5 มันก็จะจำโหมดนี้ แล้วเป็น momentary on ก็จะจำอันนี้เลยนะครับ กดปิดก็แค่ยกเลิกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธี เปลี่ยนจากปกติเป็น strobe นะครับ ส่วน 3 คลิก from off นะ1 2 3 นะครับ แล้วเราก็กดค้าง อันนี้เป็นแบตเตอรี่เช็ค เป็น strobe อะไรของเขาอะนะครับ คือไม่รู้ทำมาทำไมนะครับ นี่คือ ไฟฉายที่ แสงโคตรสว่างเลย แสงแผดๆหน่อยนะครับ แล้วก็ราคา 1,790 เอง แบตเตอรี่เนี่ยไม่แถมนะ แบตเตอรี่ต้องซื้อเองนะครับ นี่คือ FireFlyLite นะครับ เมื่อก่อนชื่อ Fireflies เฉยๆนะครับ Firefly ตอนหลังเปลี่ยนเป็น FireFlyLite แล้วนะครับ ก็เป็น ไฟฉายแสงกระจายกว้างที่แสงสวยนะ แล้วก็จะมี option ให้เลือกก็คือเป็นแสงแบบอย่างนี้บ้าง เป็นแสงเนี่ยนะครับ กับไอตัวกระจายแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ลองไปดูในรีวิวแล้วกันว่าเออลองดูต้นคลิปแล้วกันว่าแสงเป็นยังไงนะครับ ผมจะลองเปลี่ยน ตัวอุปกรณ์ให้ดูนะครับ อันนี้คือผมถ่ายรีวิวก่อนแล้วแสงค่อยถ่ายทีหลังแล้วมา edit ให้ด้านหน้านะครับ นี่คือ FireFlyLite นะครับ E07 เวอร์ชัน ไม่รู้เวอร์ชันเรียกว่าเวอร์ชันอะไรนะ เวอร์ชันใหม่แล้วกันเนาะ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชม HEBI RAIDEN Out.